เราสามารถปรินิพพานได้ ด้วยเพียงการให้ทาน อันดับแรกได้แค่ผลใหญ่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่คืออะไร พระองค์บอกสารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ให้ทานโดยความหวังผล มีจิตผูกพันในผล มุ่งการสั่งสม คิดว่าเราตายไปจักได้เสวยผลของทานนี้ เขาจึงให้ข้าวน้ำผ้า ยวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัย ประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ ครั้นตายแล้วพวกนี้จะไปเกิดเป็นเทวดาเหล่าจาตุมหาราชิกะ แต่เมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเขาจักเป็นอาคามี คือเขายังเป็นผู้ที่ต้องกลับมา กลับมาไหนกลับมาในกามภพ อาคามีเป็นผู้ที่ ยังละ กามโยคะไม่ได้ ยังละภวะโยคะไม่ได้สองสังโยชน์ตัวนี้ยังละไม่ได้ พระผู้มีพระภาคจะเรียกว่าเขาคืออาคามีแต่ถ้าละ กามโยคะได้ คือเป็นพวกกามโยคะวิสังยุตโต พวกนี้จะถูกเรียกว่าอนาคามี แต่ยังละภวะโยคะไม่ได้ เขาคืออนาคามี จากนั้นพระศาสดาก็ตรัสบอกกับสารีบุตรต่อ บุคคลบางคนในโลกนี้ ไม่ได้คิดอย่างนี้ไม่ได้คิดว่า หวังผลในทานมีจิตผูกผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้ แต่เขาคิดว่าให้ทานเป็นการดี พวกนี้จะมาเกิดในเทวดาชั้นดาวดึงส์ แต่เมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเขาก็ยังเป็นผู้ที่ต้องกลับมาคือเป็นอาคามีอีกเช่นกัน เมื่อยังต้องกลับมาในกามภพกามภพนั้นถูกแบ่งเป็นห้ากลุ่ม นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์และเทวดากามภพ ดังนั้นพวกนี้เมื่อกลับมาก็ยังไม่พ้นจาก นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย บุญกริยาที่โยมทำได้ผลอยู่ ไปเป็นเทวดาแล้วแต่ตายจากเทวดาคือเมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่ โยมก็ยังต้องเป็น อาคามีคือต้องกลับมาสู่ก้อนนี้ ซึ่งมีสิทธิ์ไปสู่สามคติข้างล่าง ในปริมาณเท่ากับดินมหาปฐพีเพราะพระองค์เนี่ย บอกว่าเทวดาทั่วโลกธาตุเนี่ย เมื่อตายแล้วเนี่ย มาเกิดในสามคติข้างล่าง เกือบทั้งหมดเลย